29 ตุลาคม 2561 เวลา 13:30 น.นางชยานีกนกนาค 55 ปี เจ้าของค่ายมวยชื่อว่าส.สุวารี พร้อมกับนายณัฐพรการประเสริฐผู้เป็นบุตรชาย เดินทางไปที่กองบังคับการปราบปรามแจ้งความร้องทุกข์ขอความเป็นธรรม โดยนางชยานีเปิดเผยว่าที่บ้านของตัวเองเนี่ยเป็นค่ายมวยเปิดให้เด็กๆเข้าฝึกซ้อมมวย โดยเหตุการณ์เมื่อปี 60 บอกลูกชายของตัวเองเคยทะเลาะกับนักมวยคนหนึ่งที่อยู่ในค่ายนั่นแหละชื่อว่านายบอลโดยวันเกิดเหตุลูกชายของตนก็ได้ไปเที่ยวผับแห่งหนึ่งไปพบเจอกับกลุ่มของนายบอลก่อนที่จะมีเรื่องกระทบกระทั่งและปาขวดใส่กันจากนั้นนายบอลก็ขู่จะตามฆ่าลูกชายและในวันเกิดเหตุมีงานเลี้ยงวันเกิดของนักมวยในค่ายนายบอลก็ตามมาใช้อาวุธปืนยิงใส่12 นัดถูกเด็กในค่ายมวยเข้าที่ปอดข้างซ้ายบาดเจ็บสาหัสแล้วก็แจ้งความเอาไว้ที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยาแต่หลังจากที่เกิดเหตุและแจ้งความเอาไว้กลุ่มของนายบอลก็ยังลอยนวลอยู่วนเวียนมาดักรอเด็กในค่ายมวยประจำสอบถามความคืบหน้าทางตำรวจก็ไม่ยอมให้ความสนใจจึงต้องมาร้องเรียนที่กองบังคับการปราบปรามให้ช่วยเหลือด้วยเบื้องต้นพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามรับเรื่องเอาไว้ก่อนที่จะเสนอผู้บังคับบัญชาเพื่อพิจารณาในขั้นตอนต่อไป
เหตุการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
ที่เราตัดสินใจมาร้องเนี่ยคือว่าเมื่อคืนก็ได้มีเหตุการณ์ที่เขาไปดักเหมือนเดิมอีก
ค่ะ
แล้วถ้าใครพลาดพลั้งก็คงจะมีการตายกันขึ้นมาอีก
อืม
แล้วก็แบบ เด็กที่โดนยิงในบ้านเราก็ กลัวหนีไปอยู่ที่อื่น
อืม
ซึ่งว่ากลัวอันตรายกับชุดนี้มากเพราะว่าเขายังลอยนวลอยู่
ค่ะ อืม
เขายังไปเที่ยวผับเหมือนเดิมคือออกอาละวาดเหมือนเดิม
ค่ะ
แต่เราต้องก่อกำแพงที่บ้านแล้ว เราต้องปิดแล้วเราต้องทุกอย่างแล้วต้องย้ายที่นอนกันหมดเลย
อา
ถ้าตำรวจไม่ช่วยเราตรงนี้เราจะทำยังไง
ค่ะ
ขนาดเราสู้ในบ้านเรายังจะ คือถามแต่เรา
อา
คือทางนี้เราก็ต้องพึ่งนะคะนักข่าวพึ่งทางกองปราบ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะไม่ ก็อยากขอความเป็นธรรมแล้วก็ความปลอดภัยค่ะ
อืม ค่ะ